คดีนี้ไปดูคนดังกับการขอลายเซ็นเป็นเรื่อง
สวัสดีครับผมร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนคดีนี้เป็นคดีปลอมแปลงลายเซ็น
น้องคนนี้เป็นตำรวจใหม่ครับเพิ่งมาประจำโรงพักนี้พอเจอพี่คนนี้เข้าก็พุ่งใส่เลยทำไมอ่ะ
พี่ครับ มีอะไรอ่ะ
พี่ออกรายการคดีเด็ดบ่อยๆใช่ไหมครับพี่
อ๋อจำได้เหรอ
โอ้พี่ผมจำได้ครับพี่
อ๋อเหรอ
พี่อะดังมากเลยนะครับ
เออ
พอดีผมเนี่ยเป็นตำรวจใหม่พี่ปลื้มพี่มากเลยครับขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมพี่
เฮ้ยเฮ้ยน้องมันจะมากไปหรือเปล่าอ่ะไหนอ่ะ
แหมพี่ก็ปากบอกว่ามากไปแต่หยิบปากกาพร้อมพรึบเลยนะ
ไหนตรงไหนอ๋อ
ตรงเนี้ยครับตรงเส้นประปาเนี่ยครับพี่
ตรงนี้นะ
ใช่ครับโอ้โหรายการพี่เนี่ยสุดยอดมากครับผมดูตลอดเลยครับพี่
อะไรนะอะไรนะ ฮะให้เซ็นนงเส้นปะปะเฮ้ยมันดูแปลกๆกันเนี่ยเหมือนหลักฐานอะไรสักอย่างหรือเปล่าเฮ้ยเซ็นไปเรื่อยเลยพี่
ขอบใจมาก
เสร็จแล้วโอ้ยปลื้มครับพี่
เออ เฮ้ยไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรเอา
ขอบคุณมากนะครับพี่
เอ้
เนี่ยขวัญใจผมเลยครับพี่
โอ้ยไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรเอาไปเลยไป
เอายังไม่เอะใจอีกและอีก2 เดือนต่อมาครับ
เฮ้ยเฮ้ย ครับนี่เอ็งไปทำอะไรไว้เนี่ยโนติสจากสหกรณ์ตำรวจมาเนี่ย
เฮ้ยพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
ก็นี่ไงนี่ไงเอ็งไปเซ็นค้ำประกันตำรวจใหม่ไว้เนี่ยแต่ตอนนี้ไอ้ตำรวจใหม่มันหนีไปแล้ว
ฮะ
เอ็งเนี่ยเป็นคนเซ็นค้ำประกันต้องจ่ายหนี้แทนเขาทั้งหมด
เฮ้ยเดี๋ยวตอนไหนเนี่ยผมไปเซ็นตอนไหนเนี่ยเฮ้ย ตำรวจใหม่ตำรวจใหม่
ผมดูตลอดเลยครับพี่
ตอนนี้ไงตอนมันเชิญชมพี่ไงเนี่ยอ่ะเนี่ยจำได้แล้วนะโอ้โหไอแฟนคลับมันหลอกให้พี่เซ็นค้ำไม่มันพี่ก็มัวแต่ยิ้มไง
ขอบใจมาก ตำรวจใหม่โอ้แต่ว่าเขาเป็นตำรวจใหม่เขาคงกู้ไม่เท่าไหร่หรอกเนาะพี่เนาะ
นี่รวมทั้งต้นทั้งดอก400,000 บาทเนี่ย
ฮะ
400,000 เองตะเคนหกตกกระไดโอ้โหชักตาตั้งเลย
400,000
เฮ้ย
400,000
ใครก็ได้ช่วยที อ้าวโอ้โหเป็นลมเลย
เอาชักจริงเลยถึงกับแกล้งตายหรือไงเนี่ยเอาตายดีกว่าไหมเพื่อเงินฌาปนกิจเนี่ยจะใช้หนี้ได้สักครึ่งหนึ่งอะเด้อ
ได้ออกรายการคดีเด็ดบ่อยๆอยู่ๆมีตำรวจน้องใหม่มาขอลายเซ็นก็เซ็นชื่อให้โดยไม่ได้ดูในเอกสารหลังจากนั้นอีกประมาณ2 เดือนก็มีโนติสจากสหกรณ์ตำรวจฟ้องว่าเป็นคนค้ำประกันก็ตกใจไม่เคยเป็นคนค้ำประกันให้ใครกลายเป็นคนที่มาขอลายเซ็นคราวนั้นเขามาขอลายเซ็นเนี่ยเซ็นเพื่อเป็นผู้ค้ำเงินกู้สหกรณ์ไอ้คนกู้ไปเนี่ยไม่เอาเงินส่งให้เขาเขาก็เลยมาฟ้องกับคนค้ำประกัน
ถือว่าเป็นการแจกลายเซ็นที่แพงที่สุดละกันนะพี่ตำรวจนะ
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องขอลายเซ็น